นี่ถีบรถไปตลาด ถีบจักรยานไปตลาดเจ้า สวัสดีเจ้า อันนี้ร้านหมอ เหมือนกับคลินิกบ้านเฮาอะเนาะ โรงเรียน ถึงแล้ว นี่เอง เดี๋ยวพาไปดูตี้จอดรถ ตี้จริงบ่ฮู้ว่าเปิ้นจอดตรงไหน ตลาดอะเงียบเงียบวันนี้ เปิ้นฮ้องว่าห้างเนาะ มันก็เหมือนห้างโลตัส บิ๊กซีบ้านเฮาอะเนาะ จอดรถไว้นี่ ให้รถเข็น รถเข็น รถเข็นเปิ้นล็อกไว้นะ เดี๋ยวปาไปดูรถเข็น เงียบเงียบ เงียบมากๆ เลย นี่รถเข็น ต้องหยอดสตางค์ก่อนถึงจะเปิดได้ แล้วก็ถ้าใจ๊เสร็จแล้วก็ต้องเอามาคืนเนาะ ที่ทำเมื่อวาน กู๊ดกู๊ด อันนี้แซนด์วิชนะเจ้า แซนด์วิช <coughs> อันนี้บูธดอกไม้ เนี่ย บูธเล็กๆ แค่นี้เอง บูธดอกไม้ กล้วยไม้อะสวยมากเลย อยากได้ปิ๊กบ้าน นี่ดอกไม้ ไว้ ต๋อนนี้เชอร์รี่ถูกแล้วนะเนาะ เชอร์รี่ เชอร์รี่ตี้บ้านมีละ อันนี้โซนผลไม้ มีหมากเต้า หมากแตง หมากแตงหยังก็บ่ฮู้ หลายหมากแตงเนี่ย นี่ อันนี้น่าจะแคนตาลูปเนาะ หมากแตงหลายอย่างอยู่ หมากเต้า หมากเต้ากิโลละกี่บาทเนาะ หมากเต้า เดี๋ยวก่อน 35 36 ประมาณ 70 หมากเต้ากิโล 70 บาท นี่บ่ฮู้ว่ากี่บาทเนาะ แปงเนี่ยเนาะ มันหลายกิโล มันแก่นใหญ่เนาะ โซนผลไม้ อันนี้โซนผัก นี่ก็เป๋นพวกโซนน้ำ มีหมดละผัก แต่ว่าอยากซื้อ อยากกิ๋นน้ำพริกมะเขือส้มอะ วันนี้คิดว่าจะกิ๋นน้ำพริกมะเขือส้ม ดูมะม่วงก่อน มะม่วงมันน่วมเนาะ ทับทิม อะโวคาโด อะโวคาโดนี่ บ่ซื้อกิ๋นแล้วฮาก เนี่ย ซื้อมะเขือส้ม ซื้อมะเขือส้มแบบนี้ ไปตลาดต้องมีถุงแบบนี้นะ ตลาดเขาบ่หื้อมี หื้อถุง เขาบ่จ่ายถุงแส้เลย ถุงแส้บ่มีในเคาน์เตอร์ แล้วก็ใส่กระดาษ อย่างพวกตี้เฮาเลือกเนี่ย เฮาก็ใส่กระดาษ ขนมปัง เหมือนมาเดินแอ่วตลาดตวยกั๋นเลยเนาะ วัฟเฟิล เอ๊ะ มันมีหมูปิ้งไทยนะ หาอยู่โซนไหนเนี่ย หมูปิ้งไทยเนี่ย ก่อนเน่อ โลหาหมูปิ้ง นี่ไง นี่ไง เจอละ หมูปิ้ง หมูปิ้งก็มีขายนะ แต่ บ่ใจ้หมู ไก่ พิซซ่า โซนเค้กเนาะ โดนัท โอ้ มีคนซื้อแล้วเขาบ่ปิดตู้ โดนัท โดนัทวงนึ่งก็เกือบ 30 บาทเนาะ เบลเยียมมีวาฟเฟิลขาย ขายเยอะ นี่ก็พวกเนื้อ
Il y en a plus, madame. Désolée. Non. Non, j'ai regardé, il y a
อันนี้กับข้าวสำเร็จรูปเนาะ กับข้าวสำเร็จรูป ก็เหมือนบ้านเฮาแหละเนาะ ว่าขายอะไร ข้าวผัดนี่น่าจะอร่อยนะ ข้าวผัด 400 กรัม 7 4 28 7 4 28 280 บาท 400 กรัมเนาะ สิ่งตี้จะซื้อคือครอกแครก อันนี้ผักแช่แข็ง ผักแช่แข็ง แครอท เปิ้นฮ้องว่าอะหยังนะ แครอท ถั่ว เมล็ดถั่วพูอี้เนาะ เปิ้นฮ้องว่าอั้นก่อ เมล็ดถั่วพู หอมใหญ่หั่นแช่แข็งก็ยังมีเลย นี่หอมใหญ่ บรอกโคลีแช่แข็ง กะหล่ำแช่แข็ง กะหล่ำบรูเซลเม็ดเล็กๆ แช่แข็ง มะนาวแก้วแช่แข็ง มะนาวแก้วแช่แข็ง <laughs> สิ่งที่จะซื้อคือครอกแครก ครอกแครกคืออันแบบไหน คืออันแบบนี้เจ้า ครอกแครก นี่มันมีแบรนด์เดียวเหรอ อยากได้แบรนด์ของอะไรเนี่ย เอ้า มีแต่แบรนด์เดอะเลส มันหมดแล้วเหรอของอันอื่นอะ นี่ตู้ไอติม ผลไม้แช่แข็ง โอเค เดี๋ยวซื้อของก่อนนะเจ้า ขอบคุณเจ้า